สวัสดีครับผมอาร์ตสี่ดั้งกับ5 นาทีกับหมากล้อมนะครับผมในตอนที่แล้วเนี่ยผมอธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ขาวเนี่ยผมพยายามที่จะขยายฐานตัวเองออกให้ได้เยอะที่สุดนะผมในการเดินเม็ดนี้นะฮะแล้วก็เป็นการเตรียมสู้รบกันระหว่างนะความอ่อนแอกลางกระดานตรงนี้ที่ขาวเองเนี่ยพยายามที่จะจับกินไอ้เม็ดนี้ได้เพื่อทะลวงออกไปจากวงล้อมนะครับผมซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยผมก็อธิบายสถานการณ์ที่ดำเนี่ยนะผมเลือกที่จะเดินเม็ดนี้นะฮะดำก็เลือกที่จะเชื่อมเม็ดนี้เม็ดนี้จำเป็นต้องเชื่อมนะฮะไม่งั้นโดนตัดเข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าโดนตัด เม็ดนี้อย่างเงี้ยนะฮะสองเม็ดนี้ตายแล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเชื่อมนะฮะพอถึงตอนนี้พอขาวเดินปั๊บจำเป็นต้องเชื่อม ซึ่งถ้าเรามานั่งดูกันเนี่ยนะฮะในตอนที่แล้วเนี่ยนะผมขาวเชื่อมแบบนี้เนี่ยนะดำเชื่อมแบบเนี้ย จะโดนดำขาวเนี่ยแทงนะผมแล้วก็ตัดลงเม็ดนี้ ซึ่งตัดเม็ดนี้เป็นเซนเต้ครับเป็นสิ่งที่ดำจะต้องรับไม่งั้นโดนกินทะลุนะฮะกินเสร็จทะลุก็ กินนะฮะก็ทะลุก็เชื่อมหาออกหมดนะเพราะดำก็ต้องรับนะฮะทีนี้พอรับเนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจกับรูปนี้ก็คือว่า เม็ดเนี้ยขาวเนี่ยตัดเนี่ยผมด้วยมือนำตัดเสร็จปุ๊บแล้วยังเดินที่อื่นต่อได้นะครับผม และดำเนี่ยนะผมมีเม็ดหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์เลยกับการที่จะสู้รบกันบริเวณนี้ก็คือหมากเม็ดนี้นะหมากเม็ดนี้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะออกไปก็ได้นะถึงจริงๆตอนนี้ถ้าเกิดตัดตรงนี้ตอนนี้ตาสีดำเนี่ยนะดำตอนนี้ตาดำดำเดินไหนครับ ดำไม่เดินเม็ดนี้หรอกนะฮะดำจะมาเดินเม็ดนี้ทำไมในเมื่อความวงล้อมของสี ขาววงล้อมสีดำเนี่ยก็อยู่สักสองเม็ดนี้แล้วก็ล้อมปิดลงไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ตาสีดำถ้าเป็นสีดำเองเนี่ยนะผม ดำก็จะต้องเดินจากด้านบนช่วยสองเม็ดนี้แน่นอนโดยการจะปิดเม็ดนี้ก็ได้นะฮะถ้าเดินปิดเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผมรูปนี้เป็นไปได้สูงมากเลยที่ขาวเนี่ยผมคราวนี้จะตายจริงนะรูปนี้จะตายจริงๆแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนิดนึงผมต้องการอธิบายเน้นนิดนึงก็คือตรงนี้นะ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะพอเขาเดินเม็ดนี้เสร็จปั๊บเนี่ยตอนนี้ตาสีดำเนี่ยนะผมตาสีดำเนี่ยนะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วเมื่อกี้บอกแล้วว่าพอดำเดินเม็ดนี้เสร็จปั๊บเนี่ยสุดท้ายเม็ดเนี้ยจะเดินทำไมนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตาสีดำเนี่ยผม ดำก็เลยน่าจะเดินเพียงแค่ลูกเม็ดนี้ เม็ดนี้มันเป็นเม็ดที่ดูแปลกๆนะฮะเชฟแปลกๆตากับ8คิวมากนะฮะ8คิวหรือแม้จะเป็น4-5คิวก็ตามแต่ แต่ถ้าเกิดเข้าใจสิ่งที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยจะมองเห็นว่าถ้าเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยผมตอนนี้ถ้าเป็นตาสีขาวยังต้องการจะตัดอยู่เหมือนเดิมเช่นแทงนะฮะ แล้วก็ตัดโชก การตัดตรงนี้ตอนนี้เป็นตาสี ดำนะเป็นตาสีดำนะถ้าเกิดเมื่อกี้เม็ดนี้อยู่ตรงนี้นะดำต้องเชื่อมตอนนี้เป็นตาสีขาวกลับกันอย่างรุนแรงนะ มันเหมือนกับตอนนี้ตาสีดำอยู่ดำก็เดินเป็นเนี้ย นะแต่ตอนนี้เป็นตาสีดำครับ ดำสามารถเลือกได้แล้วว่าจะเดินตรงไหนนะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะผมของการที่จะล้อมจับกินเขาอีกฝั่งนะต้องสังเกตจังหวะกันดีๆนะว่าสุดท้ายเดินปั๊บเดินปั๊บแล้วเราจะได้เดินมือนำต่อที่ไหนหรือใครจะเดินมือนำต่อที่ไหน ซึ่งตรงเนี้ยนะมือนำเนี่ยนะผมกลับกลายเป็นของสีดำดำก็ได้ปิดล้อมเข้าไปเต็มๆปึ้มเข้าไปนะฮะถ้าปิดล้อมเป็นนี้เนี่ยผมรูปนี้ก็นะฮะบอกได้เลยว่าอันนี้ชัวร์ 1,000,000%ตายสนิท 100% มากนะพื้นที่ภายในเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างสองห้องได้แม้ว่าจะพยายามขยายแบบนี้เดินแบบนี้นะเราก็จะต่อลงไม่กลับบ้านนะครับ แม้ว่าพยายามจะขยายนะครับผมเราก็ต่อขึ้นนะ พื้นที่บริเวณนี้สร้างสองห้องไม่ได้แน่นอนนะสร้างได้แค่ห้องเดียวห้องเดียวอาจจะขนาดใหญ่ 3.2.4 จุดที่ผมเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะพื้นที่ขนาดนี้สร้างสองห้องไม่ได้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มก็จะตายหมดเลยนะฮะเพราะอันนี้คือผลลัพธ์ที่น่าจะจับกินขาวได้ที่เป็นจุดที่สุดแล้วนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปทั้งหมดเนี่ยผมต้องการจะชี้เห็นเม็ดที่รุนแรงที่สุดที่สามารถที่ฆ่าดำได้นะครับผมฆ่าขาวได้เนี่ยก็คือเม็ดนี้เป็นเม็ดที่หนึ่งที่สไลด์เข้าไปให้ขาวเนี่ยไม่มีห้องก่อนนะแล้วพอเขาพยายามที่จะนะถ้าเขาพยายามที่จะเขาเรียกนะ พยายามที่จะ ล้อมดิ้นรนอย่างไรก็ตามแต่นะเดินเป็นนี้ก่อนนะเดินเป็นนี้เนี่ยเม็ดนี้ก็เป็นอีกเม็ดหนึ่งที่ดีมากนะเชื่อมเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ดีมากที่ทำให้เขาตายสนิทสนิทเลยนะผมตายแบบสนิทหยังเขียดเลยนะครับผมรูปนี้นะฮะ ซึ่งก็นะผมทำให้ส่งผลนะผมทำให้ ด้านหลังเนี่ยเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วแต่ว่าเม็ดเนี้ยนะฮะเป็นเม็ดที่สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ผมอยากจะเน้นมากเลยคือว่าเป็นตอนที่ มันดูเป็นเชฟที่แปลกๆนะเป็นการเชื่อมกันเฉยๆนะเชื่อมกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความกดดันนะเม็ดนี้กับการมันจะดูกดดันกว่าแต่เม็ดนี้จากการกดดันเนี่ยทำให้โดนอัตลิเข้าไปนะ การเชื่อมเฉยๆแบบนี้แล้วเขาตัดมิชิเซนเต้เนี่ยผมเป็นจังหวะที่ทำให้ดำเนี่ยนะผมสามารถที่จะล้อมขาวได้จริงๆเลยคราวนี้นะและขาวนี่ก็น่าจะตายสนิทเลยนะครับผมจากผลอันนี้นะผม ก็สำหรับซีรีส์ของการเขาเรียกไล่ฆ่าขาวเนี่ยก็คงจะเป็นตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายนะก็ถ้าใครสามารถไปทำให้เห็นว่ามีความเขาเรียกนะซับซ้อนมีการ สับ sequence นี่สามารถเดินตรงนั้นแทนได้ตรงนี้แทนได้ก็ลองดูนะผมว่าสามารถที่จะฆ่าเขาได้จริงๆหรือเปล่านะกับตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะฆ่าเขาไม่ได้ก็ตามแต่เป็นอย่างในตอนที่แล้วนะกินเขาได้ส่วนหนึ่งแล้วได้ endgame อีกส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยนะได้ผลประโยชน์ประมาณ10 แต้มอย่างเงี้ยนะผมดำก็ happy แล้วนะผมถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะ คือต่อไม่ได้หรอกครับ8 เม็ดนะฮะขาวต่อไม่ได้หรอก8 เม็ดนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ